เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนครับมาตีอีกลิตสีเลือดนั่นเองครับในดันสมรภูมิแห่งเวลาดันที่พวกเรานั้นต้องเก็บของแล้วก็หาของในการจะไปพัฒนาตัวละครต่างๆนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นการทำ rune นะครับหรือแม้แต่การเสริมพรนั่นเองนะครับพรนะนะครับไม่ใช่พรนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็นี่จะเป็นข้อมูลนะครับในการที่ทุกคนนั้นสามารถเลียนแบบแล้วก็นำไปทำนะครับนำไปปรับใช้ได้รวมถึงอาวุธต่างๆ รวมถึงตัวละครต่างๆ ที่มี ถ้าไม่มีตัวนี้ใช้ตัวละครตัวไหนได้บ้าง ถ้าไม่มีอาวุธนี้สามารถใช้ อาวุธไหนแทนได้บ้างนะครับ ในคลิปนี้เราจะบอกทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงวิธีการเล่นต่างๆ ให้หมดเลยนั่นเองนะครับ ยังไงใครชอบคลิปแบบนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้ายาดาเกมเซ็นเตอร์เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชร รวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ Line แอดยาดาเกมเซ็นเตอร์หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ในการตีอีกิสีเลือดเนี่ยนะครับ แน่นอนเลยมันก็คือดันนี้นั่นเองนะฮะนี่ครับสมรภูมิแห่งเวลานะครับ อันนี้เลย นี่เลยนะฮะเข้ามาเลยครับ ในระหว่างนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีการเล่นเป็นเจ้าตัวใจแอนอารันคาไปแล้ว มียามเฝ้าประตูนรกไปแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปเอาไว้ก็คือ ไม่มีเวลาทำคลิปครับ เพราะเราได้แค่ทำใน live stream เท่านั้น ต่อมาครับอีกิสีเลือดเนี่ยเราได้ น่าจะมีเวลาว่างทำคลิปแล้วนะ เพราะช่วงนี้คือคนเล่นน้อยลงเยอะมากๆเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะโปรด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ แล้วก็อย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะความน่าเบื่อของเกมด้วยหรือเปล่า แล้วก็ความยากมันมีหลายๆอย่างรวมกันนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ผมยังสนุกกับเกมนี้อยู่นั่นเองนะครับ ก็คือเล่นเรื่อยๆยาวๆนั่นเองนะเอามาไม่เสียเวลาแล้วกันครับ มาพูดคุยกันครับ ตัวกิสีเลือดเนี่ยคือแน่นอน ของผม 2 คนแรกนี่คือโปรนะครับ ใครๆหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าโปรนั้นเป็นยังไงเนาะ เรามาดูกันครับ คือเราสามารถดูทีมที่เขาจัดกันได้นะครับ ว่าเฮ้ยเขาจัดเขาเล่นทีมอะไรกันยังไงนะครับ ดูทีมกันได้เลยครับ ซึ่งทีมแรก 2 ทีมแรกไม่ต้องดูครับนะฮะการที่คุณใช้อาวุธธาตุมืดมาเล่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว และยิ่งถ้าคุณใช้อาวุธพวกเนี้ยมาเล่นเนี่ยและกับตัวละครเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะผ่านได้นั่นเองในระยะเวลาแค่ 39 วินาทีนะครับประมาณนั้นเลยเนาะซึ่งการที่ทำในเวลาเนี่ยคือผมก็เล่นหลายคนในไลฟ์ไปนะครับก็มีหลายๆคน1นาที20 วิบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีหลายคนนะครับหลายๆคนก็จะอยู่ที่ประมาณช่วง range 1นาที20ถึง1นาที40ถึง1นาที50ประมาณนี้ครับก็คือถ้าใช้สูตรผมมันก็จะประมาณนี้นั่นเองครับซึ่งวิธีการตีมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยครับซึ่งแน่นอนครับการตีนี้เนี่ยมันจะได้ของหลาย ๆ อย่างเข้ามาเลยนะไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวพาดูก่อนละกันเนาะรางวัลอันดับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวกของทำพวก rune ต่าง ๆ นะครับหรือว่าพวกแบบแต้ม season ต่าง ๆ เนี่ยเนาะทำอะไรได้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็จะมีอันดับกลุ่มเนี่ยต่าง ๆ ก็คือแต้ม season พวกอัพเงานะครับได้ทองได้อะไรเงี้ยก็คือตามอันดับที่คุณจะได้ไปนั่นเองเนาะโดยวิธีการเล่นตัวอีกริดนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่อันดับ 4 ผมยังไม่ได้เล่นต่อนะครับเพราะว่า คือคนเนี้ยโกแฮกของผมเขาเป็นสุลต่านนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ID แล้วกันเนาะเขาเป็นสุลต่านผมแซงเขาไม่ได้จริงๆแต่ว่าถ้าเวลาที่ผมทำได้น่าจะต่ำกว่า1นาทีครึ่งอยู่แล้วมันทำได้แล้วแต่แค่ว่าเราต้องตั้งใจเล่นนั่นเองครับนี่คือสุลต่านในเซิร์ฟผมเนาะเลเวล63แล้วก็ Battle Class เนี่ยก็คือ21แล้วนะครับอันนี้ไม่ได้โปรแน่ๆนะครับก็เป็นโคตรจะสุลต่านนั่นเองนะครับต่อมาฮะ เรามาดูครับในการเล่นเนี่ยมีอะไรบ้างพูดถึงอาวุธกันหน่อยละกันนะครับโดยอาวุธเนี่ยจะเน้นเป็นธาตุแสงนะครับซึ่งคุณสมบัติของบอสนะครับข้างล่างตรงนี้เลยนะครับคืออาวุธธาตุมืดเนี่ยมันแพ้ทางครับเราเช็คได้ครับว่าคือธาตุมืดเนี่ยจะได้รับ damage 50% เมื่อโจมตีธาตุมืดเข้าเป้าหมายความว่าอะไรครับมันลด damage ที่คุณทำได้ลงไปครึ่งหนึ่งเลยนั่นเองนะครับถือว่าใช้อาวุธแพ้ธาตุตีแทบจะไม่เข้าการที่คุณจะทำเวลาได้ต่ำกว่า2นาทีเป็นไปไม่ได้เลยนั่นเองนะครับและธาตุที่แนะนำครับธาตุแสงเมื่อคุณใช้ธาตุแสงโจมตีนะครับหรือว่าพวกสีเหลืองเนาะอาวุธเนี้ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 150% เมื่อโจมตีเข้าเป้าก็คือโจมตีศัตรูจะแรงขึ้นถึง 150% เลยนั่นเองนะครับโดยนี่ก็คือเจ้าตัวอีกริสสีเลือดนั่นเองนะครับอาวุธมีอะไรบ้างที่พอสามารถใช้ได้นะครับผมจะพูดถึงระดับ SR ก่อนละกันนะครับระดับ SR เนี่ยคือถ้าพูดกันตรงๆแล้วเนี่ยอาวุธที่ใช้ได้จะมีหอกแสง1อันแล้วแน่ๆนะครับแต่จะแนะนำว่าหอกแสงเนี่ย1ดาวขั้นต่ำควรจะมี0ดาวก็เล่นได้แหละแต่มันจะค่อนข้างห่วยนิดนึงนะครับและเลเวลขั้นต่ำที่ควรจะเล่นคือเลเวล40 หรือ 60 นั่นเองนะครับต่ำสุดคือ40นะสูงสุดคือประมาณ60ที่เล่นได้แล้วนะครับก็0ดาวเล่นได้นะครับดาวยิ่งเยอะก็ยิ่งเก่งยิ่งดีนั่นเองครับลองอ่านความสามารถของตัวหอกดูแล้วกันนะหลักๆคือผมเล่นใน stream โชว์ทุกคนไปแล้วนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของระดับ SR นะครับก็คือ2อันที่ผมใช้เลยผมจะไม่ได้ใช้ในระดับปืนหรืออะไรนะครับเพราะว่าตัวปืนกับเจ้าตัวเนี้ยรวมๆแล้วผมมองว่าดาบเนี่ยดีกว่าเพราะดาวดีกว่าแล้วก็การที่แบบบวก stat หรืออะไรเงี้ยผมว่ามันดีกว่าปืนผมเลยใช้ดาบซึ่งผมถนัดกว่าปืนนั่นเองเนาะซึ่งในระดับ SR เนี่ยอาวุธที่ชูลงแบบหลักๆเลย จะเป็นธนูนั่นเองครับ ธนู0ดาวก็สามารถเล่นได้นะครับต่อมาถ้าจะให้ดีเลยก็คือ1ดาวแล้วก็การอัพธนูเนี่ยขั้นต่ำควรจะอัพธนูอยู่ที่นะครับอยู่ที่ประมาณเลเวล60นั่นเองนะครับซึ่งการ burst บอสนะครับใน phase แรกหรือว่าในช่วงที่มันก่อนจะเข้าไปเจอเจ้าตัวอีกริสเนี่ยมันจะ burst บอสตายเลยนั่นเองครับก็คือสามารถทำให้บอสนั้นตายได้ภายในการใช้ท่า skill ของเจ้าตัวธนูทีเดียวตายเลยนั่นเองนะครับประมาณนั้นเนาะส่วนดาบเนี่ยก็ไว้เคลียร์ตัวลูกน้องต่างๆนั่นเองครับส่วนปืนก็คือเล่นได้นั่นเอง0ดาวเล่นได้นะครับอันนี้แล้วแต่คนเล่นเพราะว่าความถนัดแต่ละอาวุธมันไม่เหมือนกันจริงๆนั่นเองครับนี่คือพวกอาวุธที่เราเอาไว้เล่นนะครับแต่ถามว่าเฮ้ยถ้าเราไม่มีของพวกธาตุแสงเลยเนี่ยเราใช้อะไรได้บ้างครับแน่นอนถ้าเป็นธาตุมืดเนี่ยเคียวเล่นได้เหมยเล่นได้แต่เวลาที่ทำได้มันทำไม่ได้ดีนั่นเองนะครับผมก็เล่นได้เนาะต่อมาก็จะเป็นพวกธาตุอื่นๆนะที่แบบพอมันไม่มีธาตุมันตีเข้าแค่ 100% นะครับมันไม่ใช่ตีแบบต่ำกว่า50หรือตีไป100 150ไม่ใช่นะมันตีเข้า100แต่ก็มันไม่คุ้มนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วจะทำเวลาเนี่ยมันต้องเอาตัวที่ชนะธาตุหรือว่าวุธชนะธาตุไปตีนั่นเองนะครับผมมาต่อฮะในตัวละครของซงจินอูเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยนะครับผมจะไม่ลงลึกเรื่องเซตเรื่องอะไรแล้วกันนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นเซตไม่เหมือนกันด้วยเราจะมาพูดถึงเรื่อง rune กันนะครับด้วย rune ของซงจินอูเนี่ยหลักๆเลยเราจะเน้นไปที่ skill break นะจะมีวิธีการเล่นอยู่2แบบนะครับก่อนจะเลือก rune นะครับเรามาพูดถึงตัวละครก่อนละกัน โดยตัวละครที่ใช้เนี่ยหลักๆ แล้วจะมีอยู่ประมาณ 3 ตัวนี้ครับก็คือตัวละครอย่างมินบยองกูนั่นเองครับ โดยมินบยองกูเนี่ยความสามารถของมันคือการแปะ debuff นะครับให้ตีแรงขึ้น 15%และเนื่องจากตัวละครมัน heal ได้ด้วย แล้วก็การทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้ด้วยนั่นเองนะครับ คือหลักๆเอามา sup ทีมนั่นแหละเนาะ แล้วก็ให้พวกแบบ critical นู่นนี่อะไรของทีมเยอะขึ้นด้วย เอาง่ายๆ หลัก ๆ ไอ้พวกนี้น่าจะไม่เกี่ยวเนาะ แต่เอาเป็นว่ามันช่วยแปะ debuff แล้วก็ heal ให้ตัวเรานั้นได้เล่นได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ชนะธาตุด้วยนะ ต่อมาครับตัวละครอย่างแบ็คนะครับยุนโฮตัวนี้นะครับหลักๆเลยความสามารถของมันเนี่ยเราเอามาช่วยในเรื่องของการแปะลดป้องกัน 20%ครับซึ่งสามารถ stack ทับกับตัวละครอย่างซงจินอูได้ และตัวละครตัวนี้ยังสามารถเบรกอย่างรุนแรงได้อีกด้วยเช่นกันนะครับถือเป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งมากๆเลยนะ ตัวละครตัวนี้เราพูดไปแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับเนี่ยธาตุแสงนะครับแล้วก็จะใช้เอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับอีกอย่างหนึ่งจะมีการติด debuff นะครับ 15%ก็คือบอสโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับเป็นระยะเวลา 20 วินาที และอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ตัวสำคัญในการทำเวลาได้ไวเลยนั่นเองนะครับก็คือตัวละครอย่างอีโบลาครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะเรียกวงเวทออกมาล้อมรอบและดึงศัตรูมาที่ศูนย์กลางของเวทนั่นเลยครับการดึงศัตรูมาทำให้เราสามารถเก็บมอนเป็นหมู่เป็นกลุ่มได้นั่นเองครับและตัวละครตัวนี้ยังสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ damage นะครับใส่ monster หรือว่าบอสได้เช่นกันทำให้เรานั้นตีแรงขึ้นนะครับโดยเฉพาะหลักๆแล้วอันเนี้ย <coughs> คือเรียกได้ว่ามันก็ <laughs> จะพูดยังไงดีอะคือเราทำ damage แรงขึ้น 15%แหละมันไม่ใช่แค่ธาตุมืดเนาะถ้าเป็นธาตุมืดมันจะเป็นเจ้า skill ที่มันวางพื้นอันนี้เท่านั้นนะครับความสามารถในพวกตัว damage ธาตุมืดจะแรงขึ้นนะไม่เกี่ยวกันนะครับโดยรวมแล้วตรงนี้คือใช้งานได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีตัวละครอย่างตัวนี้ล่ะเราใช้ตัวไหนได้บ้างมันไม่ได้ครับก็คือเราจะแนะนำเป็นตัวละครเบรกถึง2ตัวก็คือถ้าไม่มีแบ็คนะครับเจ้าตัวพี่แบ็คยุนโฮเนี่ยเราสามารถใช้เป็นเอมม่าหรือว่าตัวละครอย่างซอจีอูก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้ก็ได้อิมแท็กยูก็ได้เช่นกันนะครับได้หมดเลยเน้นไปที่ตัวละครตัวเบรกแล้วเราควรจะมีเบรกทั้ง 2 ตัวนะครับซึ่งถ้าไม่มีมินบยองกูเหมือนเดิมครับสามารถใช้ตัวเบรกทั้ง 3 ตัวได้หมดเลยอันนี้แล้วแต่เราจะโอเคนะครับหรือว่าจะเล่นเป็นตัวนี้ก็ได้ที่เป็นตัวสามารถ เรียกว่าดูดได้แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะดูดค่อนข้างมั่วมันจะไม่ได้เหมือนอีโบลานั่นเองนะครับก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะแต่ว่า meta ณอันนี้นะครับณวันนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับเน้นเบรก1ตัวแล้วก็ไปใช้ skill เบรกนั่นเองนะเราเข้าใจแล้วนะครับว่าตัวละครมันใช้ได้ถ้าเราไม่มีตัวหมุนหรือว่าตัวดูดนะครับให้ใช้เบรกไป2ตัวคู่กับบิมยองกูถ้าไม่มีบิมยองกูก็ใช้เบรกไปเลย3ตัวแค่นั้นเองครับไม่มีปัญหาแต่ว่าเราจะเริ่มมาพูดถึงเรื่อง rune กันแล้วครับโดย rune ของซุงจินอูนะครับก็คือการท่าต่อยนี้เลยครับก็คือใครที่มี rune แสงก็คือใช้ rune แสงครับ rune มืดไม่แนะนำให้ใช้นะครับถ้าไม่มี rune มืดหรือแบบคุณมีแค่ rune มืดอันเดียวนะครับให้คุณถอด rune ไปเลยนะครับติดตั้ง rune เป็นธรรมดาหรือไม่ต้องใส่ rune เลยนั่นเองแต่ว่าถ้ามี rune แสงให้ใช้ rune แสงนะเพราะว่า damage ที่เข้ามันจะดีมากๆนั่นเองนะครับแล้วตัวละครเนี่ยมันจะติดนะครับเรียกได้ว่าปริมาณ damage เพิ่มขึ้น 2% ทุกครั้งที่เข้าเป้าก็คือสูงสุด2ก็คือได้ damage ประมาณ 4% และตัวละครตัวนี้มันก็ไม่ใช่อันที่ผิดอันไอเวนผิดอัน <laughs> มันจะได้อัตรา critical เพิ่มขึ้นทำให้ตัวละครนั้นมันเก่งมากยิ่งขึ้น แล้วก็รูปแบบการโจมตีของไอ้ท่านี้นะครับถ้าพูดตรงๆก็คือมันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็เก็บมอนด้านข้างทำให้รวบมอนได้ดีมากขึ้นหรือว่าผลักไปทิศทางเดียวกันนั่นเองครับต่อมาครับธาตุมืดไม่แนะนำให้ใช้นะครับต่อมาจะเป็นธาตุไฟแนะนำให้ใช้มากกว่าธาตุน้ำเพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมันจะโจมตีใส่บอสนะครับและ monster เนี่ยแรงขึ้น 30% นั่นเองครับหรือว่าถ้าคุณไม่มีเลยใช้ธาตุน้ำที่มันแจกมาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับแค่นั้นครับต่อมาครับอีกหนึ่ง skill นะครับก็จะเป็น skill break ขั้นสูงนั่นเองครับก็แนะนำว่าใช้ธาตุแสงเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีนะครับก็คือใช้ได้หมดเลยยกเว้นธาตุมืดนะครับเพราะว่าคุณจะทำ damage ได้เบาลงมากๆถึง 50%เนาะก็คือแน่นอนคุณทำแค่ก็คือถอด rune ไปก็คือเล่นธรรมดาก็จะใช้แค่นี้นะในกรณีที่คุณมีอีโบลานะให้ใช้ skill break ทั้ง2 skill นี้ไปนะครับทำให้คุณสามารถเบรกศัตรูได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาครับในกรณีที่เราไม่มีอีโบลาหรือว่าตัวละครไว้ดูดเลยนะครับแน่นอนคุณจะต้องใช้ skill นี้สัก1 skill นั่นเองครับและอีก skill นึงเนี่ยคุณจะเน้น skill ไหนก็ได้ให้แบบที่คุณเล่นสบายเนาะแต่แนะนำว่าถ้าคุณมี rune แสงให้ใช้ rune แสงจะดีมากเพราะว่า rune แสงเนี่ยมันจะมีความสามารถในการ reset cooldown นะครับหรือว่า reset เจ้าตัวสัมผัสผู้คุมสัมผัสผู้คุมคือ skill นี้นั่นเองนะครับผมมันจะสามารถ reset เลยก็คือคุณใช้ skill นี้ไปแล้วรอบนึงใช่ไหมแล้วคุณก็ใช้ skill นี้อีกทีหนึ่งมันจะ reset สัมผัสผู้คุมของ skill นี้ซึ่งก็คือถ้าคุณมีหลุมดำผมแนะนำให้เล่นหลุมดำนั่นเองครับซึ่งวิธีการเล่นเนี่ยวิธีการเล่นมันจะแตกต่างกันไปนั่นเองครับแต่ว่าID ผมเนี่ยไม่สามารถ showcase ได้นั่นเองแต่จะบอกจุดวิธีการเล่นแล้วกันนะครับว่ามันจะต้องเล่นในจุดตรงไหนและทำยังไงนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าถ้าไม่มีเลยหลุมดำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นอันนี้ครับแล้วก็ถ้าไม่มี rune สักอันเลยนะครับก็คือถอด rune คุณใช้เป็นสัมผัสผู้คุมได้มันจะสามารถเรียกว่าไงดีมันก็จะสามารถดูดมอนได้เช่นกันครับแต่ข้อเสียอันนี้ก็คือเวลาดูดแล้วมันจะขาตายนั่นเองก็คือคุณจะไม่สามารถขยับได้นะครับซึ่ง rune ที่ดีที่สุดที่ไม่มีอีโบลานะครับจะใช้เป็น rune ของ หลุมดำนั่นเองครับ โอเคนะโดยประมาณนี้นะครับและต่อมาครับถ้าไม่ตายเนี่ยคุณควรจะอัพถึงเลเวล7ได้แล้วเพราะถ้าคุณอัพถึงเลเวล7เนี่ยมันจะดึง damage ของคุณออกมาได้มากที่สุดอันนี้ก็แล้วแต่เซตของคุณด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตท่าไม่ตายเซต cri เซตโจมตีหรือว่าเซตมังกรแดงหรือเซตอะไรก็แล้วแต่ทุกคนแต่ละคนนะครับ option หรือว่าเซตแต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะครับโดยรวมพวก rune จะใช้ประมาณนี้แต่ว่าผมจะใช้เป็นเบรกเพราะผมมีอีโบลาอยู่แล้วนั่นเองนะครับโดยรวมประมาณนี้เนาะแล้วก็อาวุธที่ผมจะใช้ไปเนี่ยผมจะใช้อาวุธ SR ทั้ง2ชิ้นนี้เลยนั่นเองนะครับ แค่นี้เลยนะครับผมจะใช้แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของพรนะครับพรเนี่ยมันมีหลายอันแต่ละคนก็มีไม่เหมือนกันเนาะซึ่งถ้าคุณหลบเก่งอยู่แล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยแทบจะไม่ต้องใช้เลยก็คือเอาออกไปเลยครับแล้วก็ถ้าคุณเลเวล50เนี่ยคุณจะสามารถใส่พรได้ถึง2อัน60จะใส่ได้3อันและเลเวล70จะใส่ได้4อันนั่นเองครับก็เลือกไปตามที่คุณมีแล้วกันนะครับในอันเนี้ยที่ผมเล่นเนี่ยผมจะเน้นเคลียร์ลูกน้องแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นแล้วผมอาจจะเอาเป็นเพิ่มปริมาณ damage ด้านหลังเพิ่มอีก 7% ก็ได้นะครับเพราะผมไม่มี rune อะไรเลยแต่ถ้า เรานะครับโดนบอสโจมตีง่ายหรือว่าลูกน้องโดนโจมตีง่ายใครที่มี rune เจ้าตัวฉายาผู้พิชิตภัยพิบัติเนี่ยก็สามารถใช้ได้เช่นกันในกรณีที่คุณเลือดลดตามก็คือตาม stack ลงไปเนาะถ้าพูดถึงก็จะประมาณ 70แล้วก็ 40 แล้วก็เหลือ 10% คุณจะได้ทั้งหมด3 stack หรือว่าวิธีการเล่นง่ายๆก็คือเอาอันนี้ไปคู่กันถ้าคุณตายง่ายนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะไปโจมตีเข้าด้านหลังบอสนั่นเองนะป่ะส่วนวิธีการตีเป็นยังไงครับเราเข้าไปดูกันในเกมเลยนั่นเองนะครับซึ่งของก็แล้วแต่คุณเลยนะอย่างที่บอกว่าเซตคุณจะเป็นอะไรยังไงซึ่งของผมจะค่อนข้างกากนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีเซตดีๆหลักๆคือเราเน้นแค่ความสามารถตัวละครนั่นเองครับป่ะ let's go ดูกันเลยครับ ในตอนที่เราเข้ามาแล้วนะครับในจุดตรงนี้เนี่ยคือให้เราเดินไปนิดนึงนะครับถ้าเรามีอีโบลานะเดินไปนิดนึงครับแล้วก็ใช้ skill อีโบลาดูดเลย แบบนี้ฮะแล้วเราก็ใช้ธนูยิงปั๊บอย่างนี้ฮะแค่นี้ครับพอเรายิงเสร็จให้เราเรียกเงาออกมาเลยครับหรือว่าเคลียร์ให้มันเสร็จสักตัวหนึ่งไปก่อนนะครับแล้วก็เคลียร์แล้วก็เรียกเงาครับพอเป็นประมาณนี้เราจะมี skill ต่อยใช่ไหมให้เรา skill ต่อยแบบเรียกว่ากวาดไปทางหน้าครับต่อยไปเลยครับต่อยรัวๆไปเลยกวาดไปทางหน้าครับแล้วระหว่างนี้เราก็เรียกตัวละคร support ของเราออกมาช่วยโจมตีนะอันนี้คือผมอธิบายให้ฟังนะคร่าวๆนะว่านี่คือวิธีการเล่นอีโบลานั่นเองครับเนี่ยพอคุณเคลียร์เสร็จนะครับใช้ skill อะไรเรียบร้อยนะฮะมันจะออกมา phase หนึ่งคุณก็พยายามใช้ skill ทุกอย่างเคลียร์หรือว่ากวาดมอนให้ไปในทิศทางเดียวกันครับแล้วบอสมันก็จะเกิดมานั่นเองนะแต่ตอนนี้ยังไม่เกิดนะผมจะพยายามเคลียร์ให้ดูนะ ประมาณนี้ฮะโอเคไหมนี่ครับแล้วบอสเกิดมาเราก็ใช้ธนูอย่างที่บอกไปครับปุ๊บ เปรี้ยงเรียบร้อยจบนี่คือวิธีการเล่นใน phase แรกนั่นเองครับสำหรับคนที่มีอีโบลานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ reset เกมนะครับเพราะว่าตัวบอสตัวนี้ผมว่าทุกคนน่าจะมีวิธีการจัดการอยู่แล้วนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งครับในกรณีที่เราไม่มีอีโบลานั่นเองนะครับคืออันนี้ผมจะอธิบายไปพร้อมกันเลยนะถ้าเราไม่มีอีโบลาเนี่ยเราจะมีตัวละครที่สามารถเบรกได้2ตัวถูกไหมครับเหมือนเดิมครับเดินมานิดนึงครับและใช้ skill ดูดตรงนี้เลยนะครับใช้ skill ดูดตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมออกไปใช้ skill ให้ดูละกันนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรประมาณไหนนะอารมณ์ประมาณไหนถ้าเราไม่มีตัวละครอย่างอีโบลาเนี่ยมันจะพอเห็นภาพประมาณไหนเป็นยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะเราท้าทายอีกรอบนึงครับและผมจะไปทำการเปลี่ยน rune ให้เห็นนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งแทน skill ต่อยแล้วกันนะเพราะว่า skill เนี้ยมันดีตรงที่ว่ามันสามารถ reset skill ผู้คุมได้นั่นเองนะครับประมาณนี้ฮะเราจะไปใส่อันนี้ซึ่งผมมี rune นี้ผมก็จะใส่ไปด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับเราเข้าไปดูครับวิธีการเล่นของการใช้ rune นี้จะเป็นประมาณนี้นั่นเองครับเดินไปนิดนึงครับแล้วก็กดเลย ดูดมาประมาณนี้ฮะพอดูดปุ๊บปึ้มใช้ธนูเลยครับปรับยิงเข้าไปครับวิ่งเข้าไปครับแล้วก็เปิดเงาครับแล้วก็พยายามเคลียร์ทั้งหลังเปิดลงเปิดดาบเปิด skill อะไรหมดพยายามเคลียร์ครับประมาณนี้ฮะ แล้วก็พอมอนอีก phase นึงเกิดขึ้นมาเราพยายามวิ่งไปด้านข้างครับแล้วก็รวบให้มันเข้าไปที่เดียวกันนะครับแล้วก็พยายามใช้สัมผัสผู้คุมอีกรอบนึงครับเพื่อดูดมอนให้มันอยู่ที่เดียวกันเพื่อที่เราจะได้จัดการมันได้ง่ายครับพออีก phase นึงขึ้นมาปุ๊บเราก็ใช้ดาบทั้งหมดไปเลยครับใช้ skill ดาบหรือว่า skill อาวุธที่เรามีพยายามรีบเคลียร์มอนให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้มีอีโบลาขึ้นมาแล้วก็พยายามอีโบลาช่วยกันดูดมอนนะครับประมาณนี้เนาะคือเคลียร์ไงก็ได้ให้มันเคลียร์ไวที่สุดนะครับเนี่ยพอเคลียร์หมดแล้วใช่ไหมเหมือนเดิมครับเจ้าตัวบอสโผล่มานะครับนี่เลยมันโผล่มาปุ๊บเราก็จะใช้ธนูปาดอย่างนี้แล้วก็ยิงเปรี้ยงจบ โอเคไหมประมาณนี้นะครับนี่คือวิธีการเล่นประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราจะไปเล่นจริงให้ดูครับว่าวิธีการเล่นจริงๆแล้วเป็นยังไงแล้วก็ทีม meta เนี่ยมันจะประมาณไหนนะเพราะว่าอันนี้เล่นแบบสดๆอัดคลิปสดๆไปเลยไม่มีการ retake ไม่มีอะไรเพราะว่าเวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมชอบอัดแบบ long take นะไม่รู้เป็นบ้าอะไรคือหลักๆก็คือขี้เกียจตัดนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละนั่นคือประเด็นหลักๆคือขี้เกียจตัดนะครับเราจะได้เห็นไปเลยว่าเฮ้ยพี่จัดอะไรยังไงหรือว่าคุณจัดอะไรยังไงเนี่ยเราจะได้เข้าใจนะครับให้ได้มันให้ได้มากที่สุดละกันนะครับนะตามนั้นเลยนะอ่ะซึ่งอันนี้ผมจะใช้ skill อันนี้เป็นหลักนั่นเองครับก็คือเน้นเป็นเซต meta เลยนั่นเองนะเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมลืมเอาอีโบลาออกลืมไปก็คือเน้นเป็นนั่นแหละคือคุณก็ต้องแบบพยายามใช้ skill ผู้คุมดูดมอนให้ได้นะอะไรประมาณนี้ขออภัยเมื่อกี้ลืมเอาอีโบลาออกนะครับอ่ะมาเราจะเล่นเซตจริงจังเลยละกันนะครับซึ่งเวลาของผมที่ทำไว้ได้ดีที่สุดคือ1นาที37อันนี้เล่นใน live stream แค่รอบเดียวไม่ได้เล่นต่อแล้วก็ไปเล่น ID คนอื่นต่อนะช่วยกันแบกกันนู่นนี่นะป่ะ let's go ลุยกันเลยครับ นี่คือเอาจริงเลยนะถ้าผมเงียบไม่ต้องตกใจนะเราเมมนะเข้ามาปุ๊บ ใช้ skill ผิดแน่นอนครับคนเราก็กดผิดกันได้ <laughs> คนเราก็ผิดกันได้นะฮะเดินมาปุ๊บดูดเลยฮะเดี๋ยวผิดอีก skill แกเราต้องใช้อีโวล่า ผิดรอบ2ก็ให้เขาเรียกอะไรก็ผิดพลาดกันได้นะครับผิดเป็นครูปุ๊บปาดเลยครับเปรี้ยงเข้าไปหนึ่งทีครับแล้วก็เปิดเงาเลยฮะวันนี้ดึงตัวละครครับให้หมดเลยครับจังหวะนี้ดึงให้หมดทุกตัวปุ๊บมาอีก phase หนึ่งครับเรา ลูดเข้าด้านข้างครับลูดเข้าด้านข้างครับผมลูดเข้าด้านข้างเลยครับจังหวะนี้มาหมดยังฟลุปลูดเข้าด้านข้างไอ้ตัวนี้เกิดยังไม่ตายโอเคมีเกิดมาครับอันนี้เราก็ลูดเข้าด้านข้างไปอีกลูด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 หมดยังบอสเกิดแล้วปาดเลยครับมันเข้าไปไหนเข้าไหมปลึบเรียบร้อยเอาไม่ตายเอาปาดอีกที โอ้โหตอนทดลองตายนะฮะไอตอนแบบอันนี้คลิไม่ออกเฉยนะฮะแน่นอนมันมีพลาดไปแล้วนะไม่เป็นไรเราจะพยายามตีดูครับส่วนบอสเนี่ยล็อกก็ได้ไม่ล็อกก็ได้ครับพอกระโดดมาปุ๊บเราหลบครับแล้วก็แทงไปข้างหลังทะลุถึงหัวใจแล้วก็ทำการเจาะเกาะมันเรื่อยๆครับเจาะเกาะเป็ดไปหมดครับใช้ทุก skill ให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยธนูครับตามด้วยธนูครับจังหวะนี้ปาดไปเลยครับตีไปเลยครับแล้วก็ตามด้วยดาบฮะนี่เลยครับตีไปหมดครับตีไปเรื่อยใช้ skill อีกครับอันนี้ตอดมาเราทำการหลบหนึ่งทีเราจะได้จิ้มหลังมาหนึ่งทีครับพยายามเล่นมาให้ได้ครับพยายามเล่นมาให้ได้อันนี้กระโดดมาเราหลบก่อนเลยครับหนึ่งทีจะหลบไม่ได้ครับดีกดพลาดนะฮะ อ่ะรอครับจังหวะรอครับเอายกดาบขึ้นเราหลบไม่ได้ครับอันนี้คือพลาดอีกแล้วนะครับก็คือพากไปด้วยเล่นไปด้วยมันก็จะเล่นยากนิดนึงครับอ่ะพยายามอย่าพลาดแล้วกันนะทุกคนนะพยายามเบรกมันให้ได้ครับถ้าตัวเงาเราออกมาแล้วก็พยายามเอาเงามาให้ได้ครับโอเคเราหลบได้ครับวันนี้แล้วก็แทงข้างหลังทะลุหัวใจไปเลยครับเอา crit damage เข้ามาแล้วก็เบรกมันต่ออีกหนึ่งทีครับเบรกต่อแล้วเราก็ปึ๊บปาดครับปึ๊บมับ เปี้ยงเรียบร้อยครับประมาณนี้แต่เวลาเร็วกว่าเดิมตั้ง12 วินาทีอ้าวนะฮะประมาณนี้คืออันนี้เราไม่พลาดบอสเลยนะครับแต่ว่าเวลาที่ผมเล่น live stream มันก็มีพลาดด้วยอันนี้ก็ทำเวลาได้ดีกว่าเดิมนะครับก็รับของรางวัลได้เลยนะครับจังหวะแรกอาจจะพลาดไปแต่ว่าถ้าแรกผมไม่พลาดเลยใช่ไหมผมก็จะทำเวลาได้ประมาณ1นาที10กว่าวินั่นเองนะครับโดยประมาณเนาะนี่ก็จะเป็นวิธีการเล่นหลักๆคือ ulti จริงๆแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับถ้าเราสามารถแบบเบรกมอนได้ทันและใช้ skill ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับซึ่งเวลาของผมก็จะเป็น1นาที25วิแล้วก็ รับรางวัลเพิ่มเติมได้แล้ว <laughs> โอเคนะครับสุดท้ายรางวัลมาเก็บในไลฟ์อีกแล้วนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นวิธีการตีอีกลิตสีเลือดนะครับที่คุณจะทำได้นะตอนนี้นั่นเองครับซึ่งอันดับ1อันดับ2เนี่ยโปรนะครับแล้วก็อันดับที่ผมเห็นตรงเนี้ยเนี่ยที่พวกคุณเห็นเนี่ยมันเป็นอันดับในการที่เก็บไอ้เจ้านี่มานะผมก็เก็บตั้งแต่ในสัปดาห์แรกเนาะก็เป็นที่2นะครับเป็นรองสุลต่านอยู่แค่70อันเท่านั้นนะครับผมก็พยายามค่อยๆเล่นไปนั่นเองครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับในการสอนตีนะครับหรือว่าอีกลิตดันนี้นะครับถ้าอธิบายอะไรผิดไปหรือว่ามีคำหยาบหรืออะไรที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจผมขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าคลิปนี้นะฮะเป็นข้อมูลให้คุณได้นะครับไม่มากก็น้อยก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับผมก็หมดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการตีอีกลิตสีเลือดนะครับก็หวังว่าทุกคนนั้นจะมีวิธีนะครับในการตีที่มากกว่านี้หรือว่าเล่นได้ง่ายกว่านี้แล้วกันถ้ามีก็ลองมาแชร์กันดูแล้วกันนะครับยังไงก็ขอทุกคนได้คะแนนดีๆนะครับแล้วขอให้โปรที่เขาแซงพวกคุณไปอ่ะขอให้มันหมดไปสักทีครับคุณจะได้เล่นเกมกันได้อย่างสนุกนั่นเองแล้วกันนะครับผมไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
We cry out, falling to things that left behind. In the shadow, you are standing the edge. Time rushing and it's my strength. It never let me heal, but I will be on.